เมื่อวันเสาร์ที่ 10 สิงหาคมที่ผ่านมา ศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่าง เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร ได้จัดพิธีทอดผ้าป่าติดตั้งอิฐมวลเบา และกระเบื้องปูพื้น อาคารศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่าง ซึ่งบรรยากาศงานบุญในครั้งนี้ คณะเจ้าภาพได้ตั้งใจ ร่วมกันสร้างมหาทานบารมี ฝากฝังไว้ในพระพุทธศาสนา ด้วยความปลื้มปิติใจ ร่วมกันสร้างอาคารหลังนี้ เพื่อใช้ประโยชน์ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา และวิชาธรรมกาย โดยประธานเอกพิธีทอดผ้าป่ามหาเศรษฐีผู้ใจบุญในเดือนนี้ ได้แก่ กัลยาณมิตรเบญจวรรณ เมธีดุลสถิต กัลยาณมิตรคมสัน พงษ์พสุภาและครอบครัว อีกทั้งได้กราบนิมนต์ พระอาจารย์เกรียงฤทธิ์ สิริธโนเป็นประธานสงฆ์นำประกอบพิธีกรรม ในส่วนของพิธีทอดผ้าป่าได้เรียนเชิญกัลยาณมิตรเบญจวรรณ เมธีดุลสถิต นำกล่าวคำถวายผ้าป่า จากนั้นได้กราบอาราธนาผู้แทนคณะสงฆ์พิจารณาผ้าป่า พิธีกรรมถัดมาคณะเจ้าภาพได้เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายต่างๆ ดังนี้ แพทย์หญิง บันทิรา อรุณสิริธนพร นำกล่าวคำถวายกระเบื้องปูพื้น ทางด้านกัลยาณมิตร อัญชนา วงศุรไกล นำกล่าวคำถวายอิฐมวลเบา ส่วนกัลยาณมิตร วัฒนา อุดมภักดีพงศ์ นำกล่าวคำถวายผ้าไตรจีวร จากนั้นกัลยาณมิตรโพธิสาฉลาดแหลม ได้นำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ลำดับถัดมากัลยาณมิตรทรงศรีทรงมณี พร้อมด้วยกัลยาณมิตรกมลลักษณ์ใจปลื้มสุขสิริ นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ลำดับสุดท้ายกัลยาณมิตรปทุมวันอุดมภักดีพงศ์นำกล่าวคำอธิษฐานจิต วันนี้คณะเจ้าภาพทุกท่านได้พร้อมใจกันถวายทรัพย์ เพื่อสร้างอาคารศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่าง เพราะมองเห็นประโยชน์ที่จะบังเกิดขึ้นแก่พระพุทธศาสนา เมื่ออาคารหลังนี้สร้างเสร็จสมบูรณ์ จะใช้ในการรองรับคณะพระธรรมยาตรา และใช้ในการจัดกิจกรรมต่างๆทางพระพุทธศาสนา ซึ่งคณะเจ้าภาพทุกท่านเป็นผู้มีบุญ มีดวงปัญญา ได้ฝากฝังทรัพย์ไว้ในพระพุทธศาสนา อันจะแปรเปลี่ยนเป็นบุญ เป็นเสบียงติดตัวไปข้ามภพข้ามชาติ บุญนี้จะอำนวยสุขให้ทุกท่านสมความปรารถนาในทุกสิ่ง ได้ทั้งมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติ ในวันเดียวกันนี้ยังได้จัดกิจกรรมเนื่องในวันแม่ เพื่อให้คณะกัลยาณมิตรได้เห็นความสำคัญ และแสดงออกถึงความรักที่มีต่อแม่ ซึ่งเป็นบุพการีผู้ให้กำเนิด เป็นผู้มีพระคุณ คอยดูแลเอาใจใส่ลูก และอบรมสั่งสอนให้เป็นคนดีมีศีลธรรม ซึ่งทุกท่านได้แสดงความรักต่อกันและกันอย่างอบอุ่น ซึ่งงานบุญในครั้งนี้กัลยาณมิตรเบญจวรรณ เมธีดุลสถิต ได้ปรารภเหตุรับบุญเป็นประธานผ้าป่า ทำบุญเนื่องในสหวาระเดือนเกิดของลูก ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ทุกๆปี เราไปรับฟังบทสัมภาษณ์นี้พร้อมๆกันค่ะ
วันนี้ปลื้มใจอะค่ะ ทุกปีตั้งแต่มีการก่อสร้างมา ซึ่งเป็นตรงกับวันเกิดของลูกสองคน ซึ่งเกิด 12 สิงหากับ 13 สิงหา ก็จะมาเป็นประธานเอกทุกครั้งในเดือนสิงหา รู้สึกปลื้มอะค่ะ ที่ได้มีส่วนร่วม โดยเฉพาะมาเป็นประธานอาคารที่สร้างนี้เนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่จดจำในวันสุดท้ายที่เราจะละโลก อันนี้สำคัญมากเลย ภาพนี้จะจดจำให้เราไปสู่ส่วนที่เราไปในที่ที่เราชอบ ที่ที่เราจะเป็น ที่ที่เราจะไป นั่นหมายว่าเราสามารถสร้างชีวิตบงการชีวิตเราในปัจจุบันชาตินี้ที่เกิดมาก็ยากเหลือเกินนะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะเป็นที่ต้อนรับพระธรรมยาตรา ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ ปัจจุบันนี้จะมีพระเป็นหมื่นรูปพันรูปนี้หายากมาก และถ้าไม่มีพระศาสนาพุทธก็อยู่ไม่ได้ เราปลื้มมาก เราจะสร้างสถานที่นี้อะค่ะ เป็นที่ให้ธรรมยาตราเนี่ยได้มาพักแล้วปฏิบัติธรรม แล้วที่นี่สำคัญนะคะ วันธรรมดาที่ไม่ใช่วันธรรมยาตรา เราก็มีการจัดนั่งสมาธิ เพื่อที่จะให้ชาวโลกได้มีความสุขทั่วหน้าค่ะ